เกม among us นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นกับดุอาร์กับมีอานะแล้วก็ต้องไปทำภารกิจก่อน
ใช่
โอเค
ไปเลย ตอนนี้ไฟดับแล้ว
ใช่ไฟดับไฟดับ
เราก็กลัวอยู่ เราต้องช่วยกัน เราจะให้เพื่อนเขาไปแจ้งไฟ จุด ไฟสร้างไฟกันเอง
เอ้า ฟางสีขาว
ไหน อยู่แล้วค่ะ
สีขาว
ห้องไป
เอ้ยไม่ต้องละเมีย
ไหน
เอ้า มัน double kill เลยอ่ะ
ไหน
ชัดเจน ยังไม่กดตรงนี้
ทำไมล่ะ
กดว่าไว้ แต่มันอยู่ ไว้ นี่ โอ้โหแล้วมันกดอะไรตอนนี้เนี่ย
พอแล้วส่งไปแล้ว พอแล้วพอแล้วไปโบด
แพ้แน่
นี่
น้ำตาลมันรู้
ไข่น้ำตาล
โอ้โห
โอ้ยก็จะบอกเกมนี้มันแย่มากเราไม่ได้เป็นฆาตกรมันหลายรอบแล้ว
ทุกคนไม่เห็นชื่อเลยทุกคนอันนี้ห้ามดูมานะ
ที่เราดูกันนะคะ
ใช่เพราะว่า
เอาทำไมเพิ่งแป๊บเดียวเอง
จับได้ พี่เห็นแล้วเนี่ยเป็นคีเมท
กูก็ไม่เหลือ แล้ว
พี่อ้าวใครปิดประตูอ่ะ
ฆาตกร
พี่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันนะ
จะ
คน
ขออยากอ่ะ ทุกคนมาช่วยเราดันประตูหน่อย ไปได้ละ
เอ
ทุกคน
อ
เจ็ด
ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน
ไฟก็ดับ
โอ้โหเกิน ทุกคนปั่นป่วนสัญญาณเรา
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยสีขาวเป็น
ห้องไหน
ห้องที่สแกนนิ้วอ่ะมันอยากจะฆ่าอย่างเดียวพี่อาร์
เฮ้ยใครมาดับไฟมั่ว
เร็ว
เฮ้ยใครมาดับไฟมั่ว เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
โอ้
เขาเสีย T E
เขาโหวตกันแล้วตัว
เอ้า ทำไมโหวตไปอ่ะ
0% เนี่ยนะ เขารู้กันแล้วแหละ โอ้โหทุกคน คือแบบมันแย่มากเลยนะพอกินแบบ แย่ทุกคนเจ้าของเขาใช่ปะ ตอนก่อนนะคะเขาจับเขา
ไม่ใช่อันนี้คือเจ้าของช่องแต่เมียอยากให้ดูทำบ้างเลย
ขี้เกียจโหลดนะ
มาทำเสียงใช่ไหม
ทุกคนเขาไม่ยอมกดอ่ะไอ้สีขาวอ่ะ โอเค
ทุกคนกดแล้วนะ
มาดูกันนะว่าใครจะได้เป็นนะ
เอา เอา เอา
เอ้า กดเลยฮะ
อะไรวะ เอา ทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะได้เป็นฆาตกรกันไหม โหไม่ได้เป็น แล้ว เป็นหอย
อ้าวต้องมาดับไฟเฉย
ชีวิตก็เป็น
ไงปะ
อันนี้เกมสุดท้ายแล้วมีอา
ฮะ
เกมสุดท้ายแล้ว
ว่าเราจะไปเล่นลูก
เอ้ยเอ้ย
ทำไมมันแก้ดับไฟ เอ้า
จะต้องมาดับไฟต่อเพื่อ
เอาเพื่อเบียดเบียน
อย่าซ้ำมั่ว
เบียดเบียน อย่าเขาได้แล้ว ก็คือ quest โอเค
เกมสุดท้ายของเราแล้วนะคะทุกคน
เพราะว่าเราจะไปสตรีมเกม